ต้าร์บาร์เบอร์
สวัสดีครับวันนี้ช่างต้าจะมาแนะนำนะครับการตัดรองทรงไว้ขอบทรง crop นั่นเองนะครับเหมาะสำหรับคนผมเส้นเล็กหรือมีหน้าผากที่กว้างนั่นเองนะครับสำหรับ step แรกเลยนะครับช่างต้าจะใช้ ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับปรับฟันลงมานะครับกลายเป็น หนึ่งจุดห้า จากนั้นเราก็จะ ขึ้นฐานทรงนะครับ แบบไม่ต้องสูงมากนะครับผม ขึ้นฐานทรงให้ชัดเจนนะครับผม เวลาที่เปิดฐานทรงนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับเปิดฐานทรงให้ชัดเจนนะครับหรือใช้หวีนะครับในการกั้นเส้นผมนะครับเพื่อทำให้ฐานทรงที่เราเปิดขึ้นไปเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เปิดให้รอบศีรษะเลยนะครับด้านหลังใบหูนะครับช่างต้าก็จะขึ้นฐานทรงประมาณกลางใบหูนะครับ ฐานทรงเนี่ยจะต้องชัดเจนนะครับมองแล้วรู้เลยว่ามันคือทรงอะไรนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้เราก็ขึ้นฐานทรง ให้เท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ฝั่งไหนจะสูงไปจะต่ำไปไม่ได้นะครับต้องขึ้นฐานทรงแนวเส้น ให้ชัดเจนและเท่ากัน ทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นช่างต้าจะปรับฟันขึ้นมานะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ช่างต้าก็จะไถ ตีนผมนะครับขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อให้เกิดความขาวนวลกลืนนะครับไถด้วยเบอร์หนึ่งนะครับให้รอบศีรษะเลยนะครับ การไถให้เนียนนะครับเราก็ต้องไถให้แนบนะครับ ไถให้แนบนะครับไถย้ำๆเข้าไปนะครับไถย้ำๆไถให้แนบนะครับสายตาของเราเนี่ยต้อง ดูนะครับ ต้องดูนะครับให้ชัดเจนนะครับหรือว่าหันเข้าหาแสงก็ได้นะครับ เพื่อให้มองได้ชัดเจนนะครับว่าตรงไหนที่ยังมีเส้นผมที่ยังไม่สม่ำเสมอนะเราก็ ไถย้ำๆนะเก็บเส้นผมเข้าไปนะครับผม เราจะไถหนึ่งครั้งสองครั้งไม่ได้นะเราก็ต้องไถย้ำๆนะครับเพื่อให้เส้นผมเนี่ยขาดได้อย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้เห็นไหมครับก็จะเกิดความนวลกลืนขึ้นมานะครับเมื่อเราไถย้ำๆและไถให้แนบนั่นเองนะครับผม และต่อมานะครับช่างต้าจะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับในการเก็บจอนนะครับหรือเก็บฐานของผมนะครับเพื่อให้เกิดความขาวนวลขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้ช่างต้าจะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ไถขึ้นไปนะครับกึ่งกลางของเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปสูงจนถึงขอบนะครับ ไถขึ้นไปแค่กึ่งกลางของเบอร์หนึ่งนะครับผม ถ้ามุมตรงไหนที่มันไถยากนะไถเก็บความนวลยากเราก็ใช้มุมเห็นไหมครับ ช่างต้าก็จะใช้มุมของปัตเตอร์เลียนนะครับในการไถ เพื่อให้เกิดความนวลนะครับ กินเส้นผมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่นะครับเราก็จะไถย้ำๆนะครับไถย้ำๆเพื่อให้เกิดความนวลนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่มาสายอาชีพการตัดผมนะครับ การตัดผมเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับไม่มีทางลัดนะ ถ้าเราอยากจะตัดผมเก่งเราต้องฝึกฝนนะครับด้วยตัวเองมันฝึกมันตัดบ่อยๆนั่นเองนะครับผม กันขอบนะครับเราใช้กันขอบมากันขอบนะครับ กันขอบตัวนี้ช่างต้าจะใช้ของ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะฮะที่ช่างต้ารับคมเองนะครับผม ตัวนี้ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่อยากอุดหนุนหรือสนับสนุนให้ช่างต้านะครับก็สามารถสั่งซื้อกันขอบกันได้นะครับผมมีจำหน่ายด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับเราก็จะเก็บจอนให้นวลนะครับ เอาแบบไม่ต้องมีรอยกันเลยนะครับผม เราก็จะกันเป็นลักษณะในรูปตัว อาร์ นะครับโค้งมาแบบนี้โดยการใช้ มุมของกันขอบนั่นเองนะครับ เก็บนวลตรงจอนะครับ ด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับที่เป็นฟันเปล่าของปัตเตอร์เลียนนั่นเองนะครับ เราก็จะมาสังเกตตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับของฐานทรงตรงไหนที่ยังดูไม่นวลดูไม่เนียนนะเราก็ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับปรับฟันเล็กน้อยนะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้รอบศีรษะ การตัดผมเนี่ยก็ ไม่มีคำว่าถูกหรือผิดนะครับเราตัดให้เต็มที่นะครับในสไตล์ของเรานะครับหาสไตล์ของเราให้เจอนั่นเองนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วลูกค้าเนี่ยจะชอบความเป็นตัวตน ความเป็นฝีมือที่เป็นของเรานั่นเองนะครับ จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับ โอ้โห ดูครับ ช่างต้าเนี่ย มีความพริ้วไหวจริงๆนะครับ ในการตัดผม ตัดได้นวลเนียนนะครับ นวลเนียนจริงๆ ค่อยเก็บรายละเอียดนะครับ เราค่อยๆถ่ายไปนะครับ ปรับฟันขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ ดูใช้สายตาของเรานะครับ ในการมองนะครับ ว่าตรงไหนเนี่ยยัง เป็นด่างๆนะ ยังไม่เท่ากันนะ ยังมีเงาช่องแสงที่ไม่เท่ากัน เราก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดนะครับผม ตรงจอนะครับ เราก็จะไม่กันนะครับ เราก็จะทำให้มันเกิดสไตล์ของการเฟดนะครับ แบบเฟด crop ไปเลยนะครับผม อันนี้เราก็เก็บนะครับ เก็บจอให้นวลนะครับ อย่าให้เกิดรอยกันนั่นเองนะครับผม นั้นเราจะมาใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ โกนเข้าไปนะครับผม โกนตรงจอนะ เพื่อให้เกิดความนวลขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผม อันนี้เราก็จะถ่าย ถ่ายเก็บรายละเอียดความนวลนะครับ ของตีนผมนะครับ เพื่อให้เกิดความนวลแบบสไตล์เฟดนะครับผม โดยเครื่องโกนหนวดนั่นเองนะครับ เครื่องโกนหนวดเทคนิคการใช้ก็คืออย่าไปใช้เยอะนะครับ ใช้แค่ตีนผมนะ อย่าไปใช้ขึ้นสูงมากนะครับผม เราก็จะเก็บขอบนะครับ ให้มันเกิดเป็นในลักษณะของขอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สอดแล้วปาดนะครับ สอดแล้วปาดเก็บรายละเอียดนะครับ ตรงไหนที่ขอบยังไม่สวยงามนะครับผม ขอบยังไม่ตรงนะครับ ขอบยังไม่เป็นรูปทรงที่ชัดเจนสวยงามนะครับ เราก็สอดหวีนะครับ ปาดนะครับ สอดหวีแล้วปาดนะครับผม เราก็จะเก็บขอบไปให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ดูนะครับ ตรงไหนที่ยังมีขอบที่ยังไม่ตรง นะครับ ขอบที่ยังเป็นรูปทรงที่ไม่สวยงามนะครับ เราก็เก็บขอบแล้วก็หวีเช็คไปด้วย เก็บรายละเอียดฐานทรงนะครับ นี่นะครับผม ตรงไหนที่ยังไม่นวลไม่เนียนนะครับ เราก็ใช้หวีเก็บได้เลยนะครับ การตัดผมก็คือการเก็บรายละเอียดนะ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่เราเนี่ยจะทำได้นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าอาจจะมีศีรษะนะครับที่แบนหรือว่ามีเส้นผมที่บางนะครับ เราก็ต้องช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยดูดีที่สุดนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผมด้านบนของลูกค้ามีความแบบ เล็กนะครับ มีความเส้นเล็กแล้วก็มีความบางด้านหน้านะ เราจะไม่เอาออกเยอะนั่นเองนะครับ เราจะเก็บปลายเล็มปลายนะ สำหรับผมส่วนด้านหน้านะครับผมถ้าเรา ตัดนะครับ เราก็ควรถามลูกค้าด้วยนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการสั้นหรือต้องการยาวนะครับ เพื่อ เราเนี่ยจะได้ไม่ตัดผิดพลาดนั่นเอง ไม่ตัดสั้นจนเกินไปนะครับผม จากนั้นช่างต้าใช้ปลายมีดโกนดองโคนะครับ กันขอบนะครับ กันให้คมอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ นี่นะครับ การกันขอบก็ดึงหนัง ให้ตึงแล้วก็ตั้งมีดนะครับ วางน้ำหนักเบาๆนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ต้องวางแรงมาก วางเบาๆ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ในการ control ใบมีดนะครับผมไม่ต้องใช้ เต็ม ห้า นิ้วนะครับ ใช้แค่นิ้วโป้งและนิ้วชี้ในการ control ใบมีดวางน้ำหนักแรงเบานะครับ ให้ใบมีดนะครับได้ ทำความคมของมันเองนะครับผม เพราะว่าใบมีดมีความคมอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องลงน้ำหนักเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม กันขอบก็ดึงหนังตั้งมีดนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ดึงหนังตั้งมีดแล้วลากนะครับผม ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะมากเกินไปนะครับ จากนั้นนะช่างต้าก็จะมาใช้ท็อปปิ้งนะครับ ในการเพิ่มขอบให้ดูคม นะครับ ขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองนะครับผม และนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับทรง crop นะครับหรือว่ารองทรงไว้ขอบนะครับ อันนี้เราก็เซตนะครับตามต้องการนะครับเซตสไตล์ crop เข้าไปนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าอยากอุดหนุนช่างต้านะอย่าลืมซื้ออุปกรณ์ตัดผมกับช่างต้าได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ